สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ น้องเมญ่าโพสต์ไอจีถึงพี่ปอ เมื่อคืนฝันถึงไม่คิดว่าต้องลาจากนะครับ เมญ่า นนธวรรณนะครับ ณวันทร มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบสี่ ได้โพสต์ภาพอินสตาแกรม แสดงความอาลัยถึงปอทฤษฎีสหวงษ์ พี่ชายที่สนิทสนมได้ร่วมงานกันในเรื่องสาวน้อยร้อยล้าน โดยเล่าว่าเมื่อคืนเพิ่งฝันถึงปอทฤษฎีไม่คิดว่าจะหมายถึงการจากลา รวมทั้งยังบอกเหตุผลว่าทำไมใครๆก็รักปอ ข้อความส่วนหนึ่งระบุว่าไม่คิดว่าเมื่อคืนที่ฝันถึง พี่จะเหมือนการลาจาก พี่เป็นพระเอกที่หนูชื่นชอบมาก เพราะยิ่งได้ร่วมงานกันยิ่งเข้าใจว่าทำไมใครๆก็รักพี่ปอ พี่ปอเป็นคนน่ารัก ตลกขี้แกล้ง และพร้อมปกป้องน้องๆเสมอ ถ้าใครไม่แฟร์ใส่เรา พี่ปอช่วยแนะนำเทคนิคให้ตลอด พี่มักหาคลิปตลกๆมุกฮาๆมาส่งในกลุ่ม Search Engine ของเราเสมอ สมกับที่เรายกให้เป็นหัวหน้าพี่จิตใจดี ช่วยเหลือคนอื่นเสมอทันทีที่มีโอกาส น้องกับแม่ยังจำภาพที่พี่ช่วยขุดดินยายที่โลบ้านยายคำได้ แม้ขาพี่จะเจ็บ แต่พี่ก็รีบวิ่งไปช่วยยายทันที จนเหงื่อท่วม แล้วต้องมาซับหน้าผมเข้าฉากต่อ พี่ชอบกินส้มตำกับก้อยดิบๆมาก พวกเราทีมนักแสดงและทีมงานทุกคนรักพี่มาก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พี่มอบให้พวกเรา แม้ละครเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่พี่ถ่าย แต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนจดจำภาพดีๆของพี่ได้ตลอดไป